โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Call of Duty จัดมาเล่นจัดอันดับกัน EP ที่2แล้วนั่นเองวู้ฮู้ คือผมก็เลยได้ตัดสินใจนะครับ มาทำ EP 2เพราะว่าดูแรงดิ มันจะขึ้นแล้ว ผมรอไม่ได้แล้ว มันจะขึ้น IV แล้ว ผมจะขึ้นจะ IV แล้วผมจะไม่ปล่อยโอกาส นี้ไปอย่างแน่นอน สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนี้เนาะ พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับฟู <coughs> เอาแบบนี้แบบนี้ ผมต้องขอบคุณเพื่อนผมนะครับ ที่เป็นคนเลือกปืน เหมาะสำหรับให้เหมาะให้ผมแบบ ได้ใช้นะครับ มันดีกว่าปืนก่อนที่ผมใช้จริงๆนะคน โอ้ IV อันนี้ก็ IV 2อันนี้ V นี่คือ V นี่จะโหดกว่า IV นะครับ อันนี้โปร2กระจอก โปร2นี้อ่อนที่สุดในทีมแล้วนะตอนนี้ จะดูรัดเนาะเมื่อกี้ก็ได้เป็น MVP ยิงรัวๆได้แบบ ตึงๆครับ เท่มาก คือทุกคนไอ้ที่มันแบบ ทองเนี่ย ก็เอามาจากไหนกัน งงใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมจะได้ลองเอามาเล่นบ้างนะ ห้าวจัดนะเรา ที่ผมเล่นแบบ150นะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มแรงแบบสูงมาก โอ้ ปลาแม่งก็ปลาไม่โดนโอ้โห IV ไอโอไม่นะ โดนเก็บไปแล้วเหรอ
Hardpoint is ours. Lost the lead. Hardpoint contested.
แม่อ้อม
We tied for the lead.
คะแนนกลับมาคะแนนกลับมา อุ้ย โทษทุกคนอุ้ย นำแล้ว นะครับถ้าแรงสูงขึ้นมันก็จะเจอไอ้ของตึงๆเพิ่มนะครับทุกคน โอ้โห
Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint locked down.
เจ็บนะโว้ย เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะ
Hardpoint identified.
เจ็บนะเจ็บนะ ว้า โอ้ ดีจัดมันก็จะเจอแบบนี้แถมโดนปืนพกยิง
Hardpoint contested.
มาครับใคร ในการยึดฐานสิ่งที่สำคัญก็คือ ระเบิดไฟเนี่ย โอ้โหโอ้โห มันเอาไฟมาเล่นอีกเหรอ มันเอาไฟมาเล่นเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ย โดนระเบิดตายห่าเลย อะไรฟะ อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
Ready for deployment.
เดี๋ยว
UAV online.
อันตรายนะ
UAV
ให้ผมหนาว ใครมันโอ้ใครมันสตัน ใครมันโยนระเบิดน้ำแข็งอะไรมาวะ ทำผมหนาวไม่พอนะตายโยนระเบิดมาอีก
Hardpoint identified. Capture the objective.
ไหนมันอยู่ไหน โดนแน่ตายหาแม่งเลย
Locked down. Hardpoint lost.
ย้ายถิ่นเร็ว
Hardpoint is ours.
โอ้
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
เลือด
Hardpoint locked down.
โอ้ย ถ้าเป็นแบบยึดฐานแล้วก็ยิงแบบ150แบบนี้นะครับมันจะเกิดสุ่ม แบบเกิด จะเกิดที่ไหนเกิดตรงนั้นเลย มันจะสุ่มเกิดแบบ ไม่ได้เกิดเหมือนกัน โอ้ยรอบหลังเกลียดว่ะพวกนี้ วางหมามี โอ้โห คิดละ ยากนะ ถ้ามันวางหมาเนี่ยคือแบบ โอ้มดก็ อุ๊ยโอ้โหอะไรเนี่ย เดี๋ยว นอนยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ แบบนี้เลยเหรอ
Hardpoint is ours.
โอ้โห มันนอนยิงกันเนี่ยแบบนี้เลยเหรอ My God วิธีใหม่นี้
UAV Hostiles have the hardpoint.
แปลกใหม่จริง มาโดนระเบิดไฟตรงนี้นี่
Hardpoint locked down.
เออมันมา แตก
Ready to deploy.
โดนอะไรอ่ะ อุ้ย skill อะไรเนี่ย
Hardpoint contested.
อุ้ย พิลึกกล โอ้โห
Hostiles have captured the hardpoint. Sentry gun deployed.
เออตายโดนอะไรบ้างไม่รู้อะ รู้ตาย
Hostiles have the hardpoint.
เอาทีมโดนยึดอีก
Our sentry gun has been destroyed.
จังหวะนี้ยังไง สีแดงนี่มัน จังว่า เออเยี่ยมมากเพื่อนเยี่ยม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  เอา มันยังอยู่อีกเหรอสีแดง สภาพ มันต้องปาให้มันยังอยู่เลย
Capture the objective.
โอ้ มิสเตอร์บีโอ้สไลด์มาไงอ่ะพี่สไลด์มางี้เลยเหรอ ไอ้ปืนนี่มันใช้เมื่อกี้คนเขาก็ใช้เยอะใช้ได้นะ อ๋อทำไมเลย คนเขาก็ใช้เยอะนะ มันเป็นเล่น มันรักใช่ไหม มาทุกคนเพิ่มเกาะไปเรื่อยๆ ทำเกาะผมแตกอีก <coughs> ทำแตกได้ไหมฮ่าไม่น่าวิ่งเข้าไปขนาดนั้นเลย ผมว่าแล้วยังไงผมก็ต้องโดนยิง ไปยิงเข้าไป โอ้ เอางี้เลย
Capture the objective.
เล่นงี้เลยเหรอ มันจะเกินไปอ่ะป่ะ เกิน
Hostiles have captured the hardpoint. UAV online.
อื
Our UAV has been destroyed.
เยี่ยมมากเพื่อนเยี่ยมมาก โห อะไรอีกครับเนี่ย อู้ อะไรกันครับเนี่ย ไหลกันเลยนี่เหรอ เออตึงจัด แม่ง อย่างชอบเลยแม่ง แล้วโดนเลย มันเล่นระเบิดควันกันเยอะจังวะ เล่นทำเพื่อ ต้องอย่างนี้ ไม่ใช่โอ๊ย
Hardpoint is ours.
พอ
Hardpoint contested.
เราจะบอกว่าตัวเอง
Heads up team.
ตาย
Enemy UAV spotted. Hostiles
แต่ผมเนี่ยตายเอง
killer drone inbound.
ศึกนี้ยังเหลืออีกยาว
Contested. Hostiles have the hardpoint. Keep on. Winning this one. Hardpoint lost.
โดน
Hardpoint is ours.
ระเบิดไฟเก็บตึงๆแค่แหละ ใครก็ได้มันหยุดปาระเบิดควันที่เกลียด แม่ง ดูดีปาระเบิดควันโอ้โหสภาพ ยิงไม้ตาย เล็งแท้ไม้โดน โอ้โหโดน skill อะไรอีกเนี่ย skill อะไรวะ บอกคำเดียวว่างงสถานที่เดียว โอ้โห มันตายกันบ้างวะเนี่ยปาระเบิด มันต้องมีตายกันบ้างแหละ มันต้องตายกันบ้าง แม่งยิงขนาดนี้ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ เอาหุ่นยนต์มาเล่นเลย จริงๆก็มีนะแต่ก็ไม่อยากเอามาเล่น ตัวเด็กมันร้องน่ะ แล้วอะ
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
โอ้ย skill อะไรครับเนี่ย <coughs> มันคือ skill อะไรกันไม่ทราบครับผม ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาด่วนๆครับผม skin แม่งเอ้ย skill กวนได้กวนดีจริง
Our XS-1 Goliath has been destroyed. Hardpoint is ours.
เอา จบเกม จบ แล้วเย้เราจะเล่นอีกตาหนึ่งครับ โอ้ไม่ดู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  <coughs> ผมว่าถ้าผมไม่อันดับ2ก็อันดับ3นะครับ ไม่แปลกเลยผมไม่อันดับ1ก็ดูดิเจอแรงตั้ง IV กับ V อ่ะโอ้โห ตามนั้นครับผมอันดับ3อือฮึ
Mission accomplished. Good work.
ไป IV กันเถอะเย้ วู้ฮู้ ขึ้น IV แล้วโว้ย เวล75อีกโอ้ ว้าว yes นี่มัน อะไรกันครับเนี่ย My God อะไรกันครับเนี่ยไปเข้ามาสู่โหมดแต่งปืน ผมไม่ได้เล่นในโหมดนี้อยู่แล้ว มันก็ไม่จำเป็นหรอก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่เอาไม่เอาเพราะผมเล่นในโหมดนี้นะครับฟลู เลเซอร์เอาหน่อยนะ <coughs> เอาวันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลเซอร์ มารีบเล่นกันเถอะ เดี๋ยวเอาด่านนี้เอาด่านนี้ ต้องอย่างนี้สิวะเฮ้ยใครมันยังเอาอีกน่ะ เฮ้ยยาวด่านนี้เฮ้ย ต้องแบบนี้สิวะ มา รอบนี้ผมจะใช้หุ่นยนต์มาถ้าได้นะ รอบนี้จะใช้หุ่นยนต์ครับ พอแม่งไม่ได้ใช้มานานแล้วแม่งเดี๋ยวฝีมือหุ่นยนต์ตกโอ้ว้าวผมกับไอวีคนนี้นะครับผมที่เป็นเพื่อนกันไอวีนะผม แต่ที่เหลือก็โปก หรือว่าเขา เป็นแบบพวกประเภทแบบไม่ค่อยอันนั้นหรือเปล่า แบบไม่ค่อยอย่างนั้น โอ้ เล่นตึงๆนะเว้ยเฮ้ย ไป
Hardpoint identified.
เคยแบบยึดฐานเหมือนเดิมเนาะ
We tied for the lead. Hostiles captured the hardpoint. Hardpoint is ours.
ตายอยู่แล้วค่ะ เออ มันต้องอย่างนี้ มันโดนไป มันรู้ไปว่าใครเป็นใคร
Hardpoint contested.
โดนไฟตัวเองย่าง โดนย่างตัว โอ้ ไม่ล่ะ
Hardpoint contested.
ทำไมเลือดโอ้โห ดูดิ สไปเดอร์แมนเลย เนาะ
We've taken the lead.
เฮ้ย แต่ทีมผมนำ20-3 มาก็โอ้ เอางี้เลยเหรอ มันอัน โอ้โห เหลี่ยม
Hostiles have a hardpoint. Hardpoint locked down.
มาเรีย มันรู้ซึ้งไปใครเป็นใคร
Enemy UAV spotted.
ยิง กลางควัน แม่ง
Hardpoint identified.
เออ
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
มันดี
Hostiles have a hardpoint.
เกลียดหมอกควันวะ เปลี่ยนย้ายที่ละ สู้ปืนผมไม่ได้อยู่ดีหรอก ปืนผมมันเท่ไง
Hardpoint locked down.
ตกโอ้ อะไรเนี่ย แกเป็นใคร แห้งวิ่งเอาปืนพกมางี้แล้ว
Hardpoint contested.
เจ็บนะเจ็บนะ
Hardpoint contested.
เจ็บนะเว้ย เจ็บเหมือนกันนะ
Hardpoint contested.
เจ็บใจเว้ย
Predator missile inbound. Hardpoint contested.
ใครมันเล่นของเยอะจังวะ
Sniper down.
นี่ไง
Sentry ready to deploy. Killer drone deployed. Hardpoint identified.
ผมได้ป้อมปืนมาแล้วทุกคน เอามาใช้ในนี้ดีกว่านะป้อมปืน
Hardpoint is ours. Sentry gun deployed.
เอาดักประตูนี่แหละ
UAV is up.
เออ
Good work.
แม่ง
Hardpoint contested.
เออเฮ้เออโดนสั่นโดนสั่น
XS-1 Goliath is ready.
ตามที่ผมพูดเลยครับ มาเลยครับ
XS-1 Goliath incoming.
ผมเลย
XS-1 Goliath is landing. Hardpoint contested.
มา
Hardpoint contested.
ดีนะ มันมาตอนผมนี้แหละ
Hardpoint contested.
มาครับผม มาดิครับ เปิดบทผสมไม่มีใครอ่ะ เพื่อนก็ระวังกัน หน่อยนะ หนึ่ง วิ่งเก่งจัง
Hardpoint identified.
หืม
Capture the objective.
หืม
Hardpoint is ours.
อะไร เพื่อนมันไปช่วยกันเร็ว มาจากไหนกันคะโอ้ ไหนเอ่ย ตายห่า
Friendly Predator missile inbound.
มาดิครับ easy ว่ะ
Hardpoint contested.
เออ
Objective almost complete. Keep it up. Hardpoint contested.
ใครมันอะไรวะเนี่ย ถ้ามันมีคนมาเล่นธนูระเบิดนะผมตายเนี่ย ถ้าธนูระเบิดกับยิงแต่หุ่นยนต์นี่คือ มัน ทำร้ายมันทำหุ่นยนต์พังได้เลยอ่ะ
Hardpoint lost. Hardpoint contested.
หุ่นยนต์มันจะ อานุภาพเยอะก็ อะไรครับเนี่ยโอ๊ย เอาดี เออมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งสนใจ ตายแล้วล่ะ โดนยิงเมื่อกี้ก็ตายแล้ว โอ้โหอีกแล้วนอนยิงอีกแล้ว สนุกมากเลยใช่ไหมเนี่ย เออจบ เรียบร้อยครับผมแดงเพิ่มแบบสูงๆเป็นครึ่งอะครึ่งมาเลยอ้าวไอ้นี่ มันเล่นอะไรอ๋อมันเล่นซอง มันรัดแน่ๆผมอุตส่าห์ช่วยยิงตั้งเยอะ มันเป็น MVP แต่ผมขอเป็นอันดับหนึ่งก็พอ แม่ง ช่างเถอะอย่างน้อยแล้วก็อันดับ2เลยนะ มา สักครึ่งก็ดีโอ้ไม่ถึงครึ่ง โอ้โห ยิงสมันไม่ถึงครึ่งเลยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ทำไมแม่งโหดร้ายกับผมแบบนี้ มาปิดคลิปกันก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ยูฮู